สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Darksiders 3 กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเก็บตกบอสที่เหลืออยู่ ไป อันนี้น่าจะเป็นมินิบอสนะ คือสู้ก็ได้ไม่สู้ก็ได้หรือเปล่า ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ เราเหลือบาปอีกหนึ่งตัว ไม่รู้ว่ามีมินิบอสตัวอื่นหรือเปล่านะ เคยมาแอบส่องมันทีนึงละ จากคลิปที่เสียนะ
This is bad.
นี่มันแย่มาก
Even, dare I say,
เราเข้ามา มันเป็นความคิดที่โง่มากท่านหญิง
apologies, stupid mistress.
What are you so afraid of?
กลัวอะไร นักหนาแค่ปีศาจอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
It looks to be another would-be demon conqueror.
Not would-be,
ไม่ใช่แบบนั้น
real. Easy, milady.
ใจเย็นๆท่าน หญิงไม่จำเป็นจะต้องมีการได้รับบาดเจ็บ
There's no need for steel on lips.
Another demon with a mysterious agenda.
อีกปีศาจอีกตัว ที่เหิมเกิมงั้นเหรอ
Do you know Vulgrim?
รู้จักเวอร์กิมหรือ เปล่า
I believe you two would get along.
มันค้าขายแถวเนี้ย
Ha!
น่าขำท่านหญิง
No, milady. Where Vulgrim deals in trash,
วอล กิมเนี่ยมันก็แค่พ่อค้าขยะ
Abraxas trades in class.
อับเรกทิส ค้าขายกันระดับไฮโซ เท่านั้น
Ah, my reputation precedes me, I see.
อยากให้ข้าเสนออะไรให้ไหมล่ะ
It does. Someone wants you dead.
มีบางคนอยากให้เจ้าตาย
Ah, they can get in line.
พวกมันก็คงจะมีความคิดที่ดีกว่านี้หน่อยนะ
The meek always envy the strong.
จริงไหมล่ะ
Isn't that right, Watcher?
ใช่ไหมวอชเชอร์
Lovely, but the Lord of Hollows seems to think you're a meddler.
น่ารักนะ แต่ลอร์ดออฟฮอลโลอยากเห็นให้เจ้าตาย
You've seen the traitor?
เจ้าเคยเจอไอ้ทรยศนั่นเหรอมันอยู่ไหน
Where?
Matters not. What matters is that he wants you dead and I want to know why.
ไม่สำคัญ ข้าแค่ ต้องการรู้ว่า ทำไมเขาอยากให้เจ้าตาย
You're a clever woman.
เจ้าเป็นท่านหญิงที่น่าจะฉลาด
It takes but one eye and half an ear to tell, so
ข้าสามารถหลีตาข้างหนึ่งบอกเจ้าก็ได้
I'll give it to you straight.
แต่ข้าจะทำให้มันตรงไปตรงมา
That
เจ้าเห็น หอคอยนั่นไหม
will be the home of a very, very important demon.
ปีศาจที่ยิ่ง ใหญ่จะอยู่ที่นั่น และ ข้าจะคอยรับ
Someone who will win this war once and for all.
ใช้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขา
And I will stand by his side. The traitor doesn't like that.
แต่ว่าไอ้ ทรยศนั่นมันไม่ชอบ
The traitor fears change.
มันกลัวการ
<laughs>
เปลี่ยนแปลง
Better the devil you know and all that.
ปีศาจที่ เราไม่รู้อาจจะเกิดปัญหาได้
And what of the traitor? What does the Lord of Hollows want?
แล้วลอร์ดออคโลต้องการสิ่งใด
Sometimes the birds win.
บางทีนกก็ชนะ
Sometimes the bats.
บางทีก็ค้างคาว
Balance.
ความสมดุล
But the traitor
แต่ไอ้ทรยศนั่น
wants more.
ทรยศนั่นต้องการมากกว่านั้น
The false lord would be a false god.
มันก็เหมือนเทพเจ้าจอม
He would hollow this planet as he hollows souls.
ปลอม ต้องการแค่ความว่างเปล่า
That is his becoming. He sent you against me because he knows that when my lord is installed, Abraxas will find the traitor
มาจุ กจุก จุกอะไรตอนนี้
and pull the organs from his backside when he's done.
เสียสมาธิกันละ แปลมัน
Milady's job is to keep order.
อ๋อ ภารกิจของท่านทำตามคำสั่ง
The Lord of Hollows believes he is order.
แต่ลอร์ดออฟโฮเลอ ร์คิดว่าเขาเป็นคำสั่ง
If the lady is as the lady does,
เจ้าก็น่าจะคิดออกนะว่าเจ้าควรทำยัง ไง
she should kill the traitor
ไปฆ่าไอ้ทรยศนั่นซะ
soon, before he rises.
ก่อนเขาจะพังงาดขึ้น
But if you're going to surprise me,
หรือมาทำให้ฉันแปลกใจ
please get on with it.
ช่วยจัดการให้ หน่อยได้ไหม
I have an empire to build.
มันคือ Abraxas วิญญาณที่ Lord of Hollow อยากต้องการ สู้สิครับ
You are quite the silver-tongued demon, aren't you?
อย่ามาหลอกกูให้ยาก กูรับงานมาแล้ว กูไม่หักหลังนายจ้าง ความคิดไม่ฉลาดเลย
It shall make a fine trophy then.
มาลุยกันให้ มันจบๆเลยดีกว่า
Suit yourself.
อ้าวก็แล้วแต่เจ้านะ โอ้เชี่ย
But not clever enough.
มาดิ เอาดิ เอาดิ หัวยับ อะไร หวดยับ อะไร ยังหวดอยู่ ก็ยังหวดอยู่อ่ะ ยังหวดอีกเหมือนเดิม ยังหวดอยู่ครับ ยังหวดอยู่ไม่หยุดยั้ง ก็ยังหวดอยู่ดิ โอ้โหตะกี้กดปุ่มผิดไม่ใช่อะไร เฮ้ยจะปึ๊บ อะไร มีของเล่นใหม่
No demon.
โอ้โห มึงใส่กูไม่ยั้ง คิดสู้พี่อะน้อง อะไร มาสู่เดิม มีท่าพุ่ง มีท่าพุ่ง
But not clever enough.
มีท่าพุ่งเหรอ มีท่าพุ่งแล้วมันจะช่วยมึงได้ใช่ไหม ก็เหมือนเดิม
Pardon me.
เอาดิ เหมือนเดิม อุ้ย หลบได้แบบปาฏิหาริย์ ไม่รู้ว่าจะหลบได้ เฮ้ย ชิบหาย อุ้ย เกือบตาย
Forced and killed by demons' hand.
โอ้โห
Truly has changed. For all demons,
ไอ้ชิบหาย
Too slow.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไร อะไร เอาแบทิส เอาแบทิสเหรอ เอาหลบได้แบบปาฏิหาริย์อีกแล้ว เออ คิดสู้พี่
You're on the wrong side of history.
เจ้าเข้าข้างผิดแล้ว ท่านหญิง
I'm no one's
กูไม่ใช่เลดี้เว้ย
mistress.
ท่าน หญิง
This would be a fine time to leave.
ดูเหมือนว่าเราต้องไปกันแล้ว อาจจะมันตื้อลูกพี่เรา เอาไงดีพี่ ผมว่าอยู่เฉยๆดีกว่าพี่ ดูหัวเจ๊ แกดิ
Good luck with your tower, demons. Pray I have no call to come back.
โชค ดีแล้วกัน ก่อนที่ข้าจะกลับมาจัดการพวกเจ้าที่เหลือ อย่าไปยุ่งกับเจ๊แกเลย เจ๊แกมันขี้โมโห นึกว่าจะเก่งที่แท้ก็แค่แหน ไม่ใช่ Soul of Abraxas ไป ต้องเอาไปจับนาย ต่อไป ต้องไปคุยกับ Lord Hollow อีก บอสก็สู้ไม่ยากนะเอาจริงๆอ่ะ ไม่เห็นกูแล้วนะ แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นของนะผมเห็นของแต่ผมไม่อยากเสียเวลา
What would you ask of this? Please take your time.
ที่ไหนนะ นรกอ่ะ ไม่ใช่สิ ที่ของ Lord of Hollow นี่ไง โอเคไป ได้วิญญาณอแบล็กทิส ตั้งนานกว่าจะเจอเสือกมึงมาโผล่เป็น mini boss ไม่ใช่บอสหลักด้วยนะไม่สู้ก็ได้ด้วยนะ เอาวิญญาณมาให้แล้ว Lord of Hollow รอนานไหมไม่ได้นั่งเก้าอี้ด้วยนะ
Welcome, horseman,
ยินดีต้อนรับจตุอาชาใน การพบกันครั้งสุดท้ายของพวกเรา
to our final encounter.
Wait!
ท่านหญิงเดออน
Lord of Hollows,
Lord of Hollow
what's
มันเกิดอะไรขึ้น
happening? Now!
ตอนนี้ ตอบฉันได้
Answer me!
หรือยัง
Are you here to end me?
คุณมาที่นี่เพื่อจัดการฉันใช่ไหม
You should know. You prophesied.
คุณก็รู้อยู่แล้วนี่คุณทำนายไว้แล้ว
Yes, I did.
ก็ใช่
And if there was ever a time
แต่ผีมีเวลาที่มันจะถึง จุดจบมันก็คงจะเป็น
to strike me down, it is here.
เวลานี้แต่ก่อนจะเริ่มขึ้น
Now. Before my becoming. So,
ต่อไปคืออะไร
what comes next, horseman?
Horseman ไว้ชีวิตไว้ชีวิตดิกูจะฆ่าทำไมกูทำงานรับกูรับเงินแล้วกูต้องทำให้เสร็จ
Abraxas said you mean to hollow the earth,
อาเบทิสบอกว่า
that you used me to gain the power to do so.
เจ้าอยากให้ โลกเป็นสิ่งที่ว่าง เปล่า
The demon
ปีศาจนั่นมันพูดถูก
who speaks true. Now I have seen everything, but Abraxas did not.
สำหรับ ตอนนี้ ข้าเห็นทุก อย่างแต่อาบิทิสไม่
Tell me.
บอกข้า
There was a time long ago
มันมีอยู่ช่วงเวลาที่นานมา แล้วข้าเคยเป็นหนึ่ง
when I belonged to the Charred Council.
ในสภา โกหก นะ
Is it so difficult to believe that I could be counted among their number?
มันก็ยากที่จะเชื่อ เพราะข้าได้จากมานานแล้ว
I was a force for balance and believed in the work of the Council.
ข้าพยายาม รักษาสมดุลด้วยความเชื่อที่ทำงานให้ กับสภา
But after eons,
แต่หลังจากนั้น
I became
ข้าเริ่มสงสัย ข้ารู้สึกมีบางสิ่งที่ไม่ถูก
disenfranchised. Their feeble lip service toward the very concept of maintaining balance became all too dogmatic.
ต้องเกี่ยวกับ การรักษาสมดุล
They quickly reduced their focus to policing the forces of heaven and hell.
พวกเขารีบพยายาม โฟกัส ที่แค่สวรรค์และนรก
But in doing so,
พวกเขาไม่ได้สนใจมนุษยชาติเอาซะเลย
they did not account for humanity.
Humanity?
มนุษยชาติเหรอพวกมันก็แค่ชายลิงหน้าขน
Hairless simians. Playthings of angels and demons, the forgotten class.
ปีศาจและสวัสด เป็นของเล่นของพวกนั้น
But
ชนชั้นที่ถูกลืม
they were meant for so much more.
แต่ พวกเขามีค่ามากกว่านั้น
Humans were always meant to embody
มนุษย์ วิวัฒนาการตัวเองเพื่อทำให้อยู่ในจักรวาลเพื่อความสมดุล
the universal balance. They were created to evolve.
และสร้างสรรค์หลายๆอย่าง
You flatter them.
เจ้าสรรเสริญเขามากเกินไปไม่
No, I simply do not fear them as others do.
ข้าไม่ กลัวเหมือนที่พวกเขากลัว
Someone
บางคน
means to prevent humanity from reaching its full potential.
ควรจะ ปกป้องมนุษยชาติ ดูสิ่งที่พวกเขาทำสิ
They did so with this premature war.
สงครามที่ถูกเร่งให้ เร็วขึ้น
And the Council?
โดย
Allowed it to happen, I know.
สภางั้นเหรอ ข้า ไม่มีหลักฐานยืนยันที่สามารถ
I cannot prove it.
พิสูจน์ได้เพราะ
I was removed from their ranks long ago.
ข้าออกมานานแล้ว แต่ ข้าได้ยินข่าวจากลุ่มแม่น้ำอัน
But I heard whispers
ยาวไกล
and saw the signs. Thus I prepared
ทั้งคนสะกิดทักแชท
my gathering of souls from angels,
มา ด้วยแห่งวิญญาณอันยิ่งใหญ่จากเทวทูต
from demons, from humans.
ปีศาจและมนุษย์
It's an endeavor meant to offer humanity the opportunity to see its potential realized.
นั่นหมายความ ว่ามันจะถูกปลดปล่อยในทางที่ควรจะเป็น
My final penance for a lifetime
นี่คือครั้งสุดท้ายของชีวิตข้า
of complicity.
Ah!
ข้าไม่เข้าใจ
Don't understand!
I am the vessel.
ข้าจะ จากไป
You are the guardian.
เจ้าคืออัศวิน
As I said when we met,
อย่างที่เจ้า
to achieve balance
ที่ตอนที่เราพบกันความ
and save this world from heaven and hell, one must choose a side.
สมดุลรักษาโลกนี้จากความวุ่นวายของพิภพ สวรรค์และนรก และข้าได้เลือก ข้างเรียบร้อยแล้ว
I have chosen mine.
ข้าเลือก
It's you, Fury.
เจ้าฟิวรี่
Now,
ตอนนี้
what do you choose?
เจ้าจะเอายังไง เลือก
I choose
ชีวิต
life.
It is a good feeling to have a purpose again,
ยี่ยินดีที่ได้ยินอย่างนั้น
isn't it?
รู้สึกใช่ไหมล่ะ
By becoming.
มันกำลังเริ่มขึ้น กูไม่ฆ่ามึงมึงก็สลายกลายเป็นแสงอยู่ดีเหรอ แล้วยังไงต่อ ภายใต้แสงนั้น ทิ้งขี้ไว้ก้อนหนึ่งไม่ใช่ <laughs> ทิ้ง อ๋อมึงใช้เครื่องรางกูกี่กันเนี่ย กูห้อยเต็มเต็มเอวแล้วเนี่ย เกราะสลาย ทำไม Lord of Hollow ไม่ไว้ใจ Watcher มันหักหลังเหรือภาคหนึ่งปะเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไร เดินเท่ๆก็พอ Mystery Stone
You killed him?
ท่านฆ่าเขาเหรอ
Mad.
เขาแค่คนบ้า
Mad as the rest.
ความบ้าที่ได้รับการพักผ่อน
Something else you want to tell me?
มีอะไรจะบอกข้าไหมท่านหญิง
Yes.
ใช่
I'm tired of demons with delusions of grandeur.
ข้าละเบื่อหน่ายเกี่ยวกับพวกปีศาจเต็มแก่แล้ว
Greeting.
ที่ที่ เราต้องไป
Please take your time.
ไม่ใช่ อันนี้แบบไหน แมปที่มีโบสถ์อะต้นไม้เหรอ อ๋อ นี่ไง เราจะไปจัดการพรายหยิ่งยโส บาปตนสุดท้าย ถ้าไม่มีตัวอื่น สู้แต่บอสนี่ไม่มีตังค์อัพเลยเนี่ย
Greeting. Yes, as you wish.
โอ้ค่าอัพ 5,000มึงล้อกูเล่นหรือเปล่ากูต้องไปฆ่าตัวอะไรเนี่ย
Do make sure they scream, horseman.
น่าจะเข้าได้แล้วนะ Enter Final Act you will not ever return โอ้โห incomplete boss encounter ไปสิครับ คือว่าไงเลย ถ้าเข้าไปแล้วท่านไม่สามารถหันหลังกลับได้แล้วนะ กูไม่มีอะไรให้หันอยู่แล้วโซกูมีแค่นั้น ลุยเท่าที่มีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง มีอะไรมา ไม่มีศัตรู มีแต่บอสเพียวๆ นี่มันคลิปแห่งการตีบอสด้วย เฮ้ยประตูเปิดเองด้วยกูยังไม่พร้อมเดี๋ยวนะ มีอะไรที่กูบีบเร่งได้ไหม ปีกสวยนะเราอ่ะ มันเป็นบาปเหรอ
Confidence suits you.
ในที่สุดเจ้าก็มา
When earned, yes.
ใช่
You Are proud.
เจ้าคงภูมิใจมาก สินะ
See, I never understood why pride was considered a deadly sin.
ข้าไม่เคยเข้า ใจความหยิ่งยโสแบบนี้เลย
The power you feel now after having completed an arduous task.
สำหรับเจ็ดบาปพลังที่ เจ้ารู้สึกหลังจากที่เจ้าสำเร็จภารกิจ
Isn't it empowering?
มันเป็นอะไรที่สุดยอดใช่ไหม
You've shown great promise,
ดูเหมือนเจ้าทำสำเร็จตามสัญญา
done exceptional work.
ทำงานได้ ยอดเยี่ยม
Don't you deserve something for it?
เจ้าไม่รู้หรอกเจ้ากำลังรับใช้ใครอยู่
Perhaps,
บางทีแต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าแน่นอน
but not from you. Before you make a tragic mistake,
ก่อนจะทำอะไรที่ผิดพลาด
I'd like to make you an offer.
ข้าอยากจะเสนอเงื่อนไขให้กับเจ้า
You've seen the world.
เจ้าเห็นโลกมามาก พอ
You've seen the state it's in.
เจ้าเห็นทุกๆสิ่ง
You're smart enough to know that someone somewhere has lied to you.
เจ้าฉลาดมากพอที่จะเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไร ว่าอะไรคือการโกหก
There is no plan.
ไม่มี
There is no balance.
แผนไม่มี ความสมดุล
It's all lies.
มีแต่ความโกหกแต่
Imagine if it were true.
ถ้ามันเป็นจริงล่ะ
Imagine if you
ลองจินตนาการดูว่าถ้าเจ้ากับข้าพยายาม
and I truly set out to give the world direction,
นำทางคนเหล่านี้
order. Isn't that your true purpose?
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการกันเหรอ
We could be the force for balance the world deserves.
พวกเรา อาจ จะผลักดันสมดุลของ โลกนี้ที่อย่างที่ควรจะเป็น
We could be
แล้วเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่
greatness.
นิ่งไว้
At one time, that speech might have worked on me.
ขอพูดอีก ครั้งนะกูไม่ได้ทำงานให้มึง
But that was when I did not understand how ugly pride could be.
และกูก็ไม่เข้าใจว่าคนน่าเกลียดอย่างแก จะทำอย่างนี้เพื่ออะไร รู้เนี่ยกูน่าเกลียดกูใส่หน้ากากอยู่
Thank you for your generous offer, but if this world is to be fixed,
ขอบคุณ สำหรับข้อเสนออันล้ำค่า แต่ข้าไม่ได้สนใจ มา ทำให้มันจบๆกันเลยดี
neither of us will be the ones to do it.
กว่า
Do you feel your pride crumbling?
อะไรอะ อะไรอะไร
I your end.
โอ้โหโหโห มา เกาะแตกแตกแตก แตกเอาดิมาหวดหวดหวด เอากูก็กิ้งเร็วไป เป็นท่าเกาะใช่ไหม เออโอ้โห ต้องระวังด้วยนะเนี่ย โอ้เกาะกูแตก เกาะกูแตกแล้ว แต่เกาะมึงก็แตกเหมือนกัน
Me. No, don't do that!
มา
Afraid to look at yourself?
หวดยับ
You'll see nothing.
เอาดิ ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน
Nothing you can accomplish in your whole miserable life
เอามีลูกเล่นใหม่อีก
will compare to that which I have built.
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไร
You are
หวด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 
touch me, vile thing!
โอ้ย มาแตกสักทีแตกแตกสักที เฮ้ยเฮ้ย โว้โว้โว้ท่าอะไรวะ โอ้โหเกือบ มาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลำแสงน่ากลัวมาก ลำแสงนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับกูแน่นอนเลยว้าว มา โอ้ โอ้โอ้จิบหายแล้ว โอ้ตาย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  โอ้ตายตายหาแล้ว มาหวดหวดหวด อะไรของเจ๊อะไรของเจ๊มาเลยมา มาเลยมา
Do you feel your pride crumbling? I
มามา
Your end near.
มาอุ้ยชิบหายแล้ว โว้ มาเฮียมาเลยเจ๊
I am best me.
มาหวดหวดหวด หวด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  โอ้ตายหาแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ยใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูสิเกาะมึงจะแตกไหม เอาว่ะเอาว่ะมาเลยมา คิดสู้พี่มาอย่างเทพ ทีเดียวผ่านด้วย มึงอ่อนกับตัวอื่นอีกนะ
Did you speak to the Lord of the Hollows?
เจ้า ได้คุยกันหลออฮอลโลแล้วหรือยังเขารู้
He knew. He too was proud.
เขาหลับภาคภูมิใจจริงๆบอกข้าเกี่ยวกับสภา
Tell me about the council. Your so-called masters
ไอคนที่เรียกว่านาย
are infected with pride.
ท่าน ช่างเย่อหยิ่ง
They serve no balance.
พวกมันไม่ได้รับใช้ความสมดุล
Who do you think released the Seven from our prison?
คุณคิดว่าใคร ปล่อยพวกเจ็ดบาปออกจากคุกล่ะ
What purpose do we serve without humanity to corrupt?
อะไรสิ่งที่ต้องการไม่อยากให้มนุษย์ สิ้นซากกันเลย
Tell me my words do not ring true.
บอก ข้าหน่อยว่าข้าไม่ได้พูดความจริงเจ้ากล้า
You cannot deny the pride that still resides within you, can you?
ปฏิเสธหรือ เปล่า กับเรื่อง ทั้งหมด
Enough empty flattery!
พอได้ละบอกทุกสิ่งมา
Tell me everything.
ใครขำ กูไม่ใช่มัม
You already know everything, mistress.
เจ้ารู้ดีอยู่แล้วท่านหญิง
The great irony here is that for once,
เจ้าก็ได้ยินจากมัน แล้วคิดว่ามีใครจะพูด
your enemy is right.
ถูกได้กว่านี้อีก
You should feel pride, but you do not.
คุณช่างเย่อ หยิ่งเหลือเกินแต่คุณไม่รู้ตัวเองเลยคุณแค่รู้สึกกลัว
You only feel fear.
Fear that you
กลัวในสิ่งที่กำลังยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง
only to fall.
มีแต่ความล้มเหลว
Your council betrays you.
สภาของเจ้าหักหลังเจ้า เดี๋ยว Watcher กูเก่งขนาดนี้เลยเหรอ Watcher
Always so
สวยตลอดนะท่าน
pretty. I used to be so jealous of you, sister.
ข้าละเคยอิจฉาท่านจริงๆ พี่สาวเอนวี่
Envy.
เดี๋ยว และเอนวี่ที่เราสู้ตัวแรกคือใคร
No.
ไม่ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องรางกูใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ทีไม่อยากให้ทีอยากให้ดูดแล้วไม่ดูด ทีนี้อยากจะดูด เอาโอ้ ขโมยต่อหน้าต่อตา
My!
เป็นของข้า คิดจะบวกเหรอ จะบวกเหรอเอ้ยจะฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะอาคารนี้มันสูงขนาดไหนวะ ตายไหมน่ะ
It was all
มันเป็นความจริงทั้งหมด
true. Yeah,
ใช่
all.
ทั้งหมดนั่นแหละ
I envy that
ข้าคือเอนวี่
bliss, is it not?
ไม่อยากจะเชื่อละสิ
You know what else I envy?
คุณก็รู้
Your power.
พลังของ เจ้า
And thanks to our mutual benefactor,
ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือ
that power is
พลังนี้เป็นของข้า มึงจะดูดวิญญาณกูเหรอเนี่ย
<laughs> Pride had it right.
ความเย่อหยิ่งใช่ไหมล่ะ
The Charred Council set you up.
สภาที่ เจ้าสรรเสริญนัก
They want us all dead.
พวกมันต้องการให้พวกเรา ตายเจ็ด
All seven sins and the horsemen.
บาปและฮอสแมน
No!
ไม่
Oh, but I knew better.
แต่ข้ารู้ดีกว่านั้น เลิกดูดสักทีได้ไหม แค่กูเป็นจตุอาชาแล้วโดนหินทับนี่แล้วกูขึ้นมาเองไม่ได้ดิก็ตลกละ
Jealousy, jealousy.
ช่างหน้าหอมหวานซิจริง
I took the form of a trusted servant, and you,
ข้าละทำให้ เจ้าเชื่อใจเลยจตุอาชา
horseman, became both my sword.
ทั้งดาบและโล่ของข้า โทษนะ กูเป็นจตุอาชา กูโดนหินทับตายนี่อนาถเป็ดมากเลยนะ
With the other sins out the way, I will destroy the Charred Council once and for all.
โอ้ยังไงพวกบาป ตัวอื่นมันก็กระจอกกับข้า ข้าจะทำลายสภาให้หมด
Only then will the Earth finally be mine.
แล้วต่อไปคือโลกก็จะกลายเป็นของข้า มึงเป็น Horseman มึงโดนเหยียบมือ โทษนะ มึงทนไม่ได้
Pride goeth before the fall.
เย่อหยิ่งเสียจริง และจงล่ม
A bit on the nose, but the message is clear.
สลายไป นี่แหละข้อความที่ชัดเจน เป็นจัตุอาชาแม่งตกจากที่สูงตาย ไปเล่าที่ไหนอายถึงนั่น มึงไม่น่าใช่คนด้วยนะ จบอย่างนี้เหรอ กูโดน Watcher หักหลัง เมืองภาคหนึ่งเป๊ะเลย ฮาจะ
You snore.
เจ้า ปลอดภัย
Maybe it's a broken nose.
บางทีอาจจะหมูหักนะ ทำอะไรกูปะเนี่ย แต่กูใส่ชุดมิดชิดนะ
Well, looks like you've been busy.
ดูเหมือนว่าคุณจะ ยุ่ง
Doing what, I have no idea,
ข้าไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
other than getting your ass handed to you.
แต่ข้าช่วยเจ้าไว้
Who are you, human?
เจ้าเป็นใครมนุษย์
To speak to me like this?
กล้าพูด กับข้าอย่างนั้น
Oh, I'm just another refugee.
ข้าไม่ได้ใส่ใจเจ้าหรอกก็เหมือนกับเจ้า
You. But I'm not strong enough to defend the balance.
แต่ ข้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะจัดการสมดุล
That's your purpose.
อย่างที่เจ้าบอก
I
ข้าเรียนรู้
have learned that I am weak.
ว่าข้าอ่อนแอ
Well, maybe now you finally understand how all humans feel.
ในที่สุด เจ้าก็เข้าใจสิ่งที่มนุษย์รู้สึกแล้วสินะ
Pulled into a war they never asked for.
ถูกดึงมาในสงคราม ที่ไม่สามารถโต้
Left to their own devices against forces they cannot possibly understand or effectively fight.
แย้งได้ ถูกผลักดันไปผลัก ดันมาไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
All of humanity has been betrayed.
มนุษยชาติทุกคนถูกทรยศ
Yet, they still fight on.
และยังต้อง ต่อสู้
What about you?
แล้ว เจ้าล่ะ
I strayed from the path.
ข้า ไม่รู้
I have been
ข้าแค่อิจฉา
jealous. I have been wrathful. I have been lazy.
ข้าอ่อนแอ อิจฉา ริษยา
And more.
ทั้งหมด ที่เจ็ดบาปมี
All the things the seven sins stand for, and I have paid dearly for it.
ข้ามีทุกอย่าง
So in other words,
ก็พูดอีกอย่างหนึ่งคือ
you have lived.
เจ้าแค่อยู่เฉย
Yes.
ๆใช่
Good then.
ดี
Finally alive.
ในที่สุดเจ้าก็มีชีวิตสักที
And with life,
มีชีวิตจริงๆด้วยความ
there is always hope.
Hope!
หวัง ความหวังงั้นเหรอ
I was humbled in my battle with Envy.
ความ หวังมันช่วยในการต่อสู้กับเอนวี่งั้นเห
No doubt she's on her way to destroy the Charred Council,
รอ ไม่ต้องสงสัยว่าเธอ กำลังจะทำลาย สภา
even as we speak.
ระหว่างที่เราพูดกัน อยู่
And I remain stranded on Earth.
และข้า อยู่ที่โลก
So when you speak of hope,
กำลัง พูดถึงความหวังกับมนุษย์
human, I cannot concur.
ความหวังไม่มีอีกแล้ว
All hope is lost.
No.
ไม่
Haven is built on hope.
เฮ เว่นถูกสร้างโดยความหวังว่าพูดกับอูทานสิ
Come, speak to Ulthane. You'll see.
แล้วคุณจะเห็น อูทานคือ Maker ที่ตีอาวุธให้เราเหรอ มึงตีเขาเคาะนั่นคือประตูมิติเหรอเคาะตั้งแต่ตอนแรกที่เราเจอกันน่ะนะ งั้นก็เอาไปในคลิปหน้า คลิปหน้าได้เป็นตอนสุดท้ายแล้ว บอสสุดท้ายก็น่าจะ Envy แหละ เอาไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ กับ Darksiders 3 สายันสวัสดีครับ